อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมไม่ใช่โรงแรมสิ บ้านต้นแจงรีสอร์ทเด็ดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปแวะกินข้าวตรงจุดพักรถ จริงๆคือพยายามหากินข้าวในตัวเมืองชัยนาทแต่ว่า มันจอดรถไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ดิ ยังเจอร้านไม่ถูกใจนะ ก็เลยมากินร้านนี้ แต่ว่าร้านนี้ก็ไม่ถูกใจ เพราะว่าคือกูสั่งเหมือนแบบกะเพรากบอะแล้วมันแบบกรุบกรับเกินไป แต่ว่าของเพลินสั่งอะไรนะปลาดุกปะปลาดุกเพลินโอเคอยู่นะ safe ๆแล้วตอนนี้เรามาแวะชาร์จรถที่ BYD สอรุณชัยนาทใช่ไหมBYD สอรุณชัยนาทแล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาชาร์จอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่มันอาจจะแลบกันกับการประชุมกูนะตอนประมาณ 10 โมงครึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะออกกันตอน 10 โมงกว่าหรืออะไรยังไงนะแต่ฉันมีประชุมเช้าซึ่ง week นี้ก็คิดว่าน่าจะมีงานโปรเจกต์ใหม่ที่น่าจะต้องรับต่อมาแก้ issue อะไรก็ว่ากันไปนะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวยังไงก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้ยังไม่รู้ว่ามีแผนอะไรแต่ว่าคงหาของกินแล้วก็บ๊ายบายรายทางกลับห้องกันโอเคไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตอนนี้เรามาอยู่สวนนกชัยนาทนะมาตามรอยพี่จ่องวิคันแลนด์จริงๆก็ไม่ใช่หรอก <laughs> คือกูอยากมาแล้วก็คือแบบไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่เราก็เดินไปเอ้ยมันมีรถไฟฟ้าตรงโน้นนี่เพิร์นมีรถราง แต่จริงๆมันไปใกล้ๆนะ <laughs> มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นแบบเดินได้พอเดินได้นี่คือสวนนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขาเคลมว่าไงนะแต่ว่า ก็บรรยากาศก็ชิลๆดีมันมีกรงนกอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแดดไม่ร้อนวันนี้โชคดีประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยกูงงเลยวีคนี้กูแบบไม่ได้พูดเลยสักคำหรือพูดคำว่าครับคำเดียวนี่แหละไม่แน่ใจ
แดดไม่ร้อน
<laughs> คือแบบงานแม่งเคว้งๆอาจจะมีไปช่วยงานในบ๊อบหรือว่ามี refactor หรือทำอะไรนู่นนี่นั่นก็คร่าวๆเรื่อยเปื่อย ทั่วไปประมาณนั้นเอ้ยขอถ่ายอันนี้ก่อนไปถ่ายแบบ signature ของสวนนกก่อน อ่ะมาเดินต่อนะตอนนี้เพลินอยากไปโคกคูนอะไรนะโคกคูน museum
ไม่ใช่ชื่อโคคูนมิวเซียมเพิ่นคิดไปเองเพิ่นตั้งชื่อเอง
มันชื่ออะไร อ๋อเพลินตั้งชื่อเองมันคือพิพิธภัณฑ์ไข่ที่อยู่ในสวนนกชัยนาทกูก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาปิดนะไอ้สวนน้ำอวกาศเนี่ยไปเราไปเล่นน้ำไม่ได้หุยเท่อะมึง สวนน้ำอวกาศมันเท่อะแต่ว่า เราจะเล่นเหรอเดี๋ยวมันพังนะ มันเท่มันแบบเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้กันดั้มอะหรือไม่ก็ออปติมัสพาม แต่ว่ามันจะมีเหรอมีอันนี้คือไข่นกหรือเปล่า
ไข่เค็ม <laughs> <laughs> เข้าไปเจอไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียว
มันไม่ได้พิพิธภัณฑ์ไข่อย่างนั้นหรือเปล่า
พี่ไม่ชอบมันไข่
มั่วซั่วไปหมด
<laughs>
เออ บรรยากาศมันชิลดีอากาศเย็นด้วยนะช่วงนี้แล้วกูก็กลายเป็นแบบกูรู้สึกว่ากูชอบจังหวัดชัยนาทว่ะแบบ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่แบบน่าอยู่อะสำหรับกูอะแต่ว่ามันแบบคือแบบมันไม่ได้เจริญมากนะแต่มันน่าอยู่เพราะว่าแบบ บรรยากาศมันยังไม่ถูกพัฒนาอะไรเงี้ยมันก็เลยดี มันยังเป็นเมืองแบบชิลๆอยู่สบายๆนะ ก็ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นดูนู่นดูนี่ก่อนโอเค อย่าขโมยไข่
ตอนนี้เรามาถึงน่าตื่นเต้นมากทุกคนเรามายืนอยู่หน้ากรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มาดูกันว่าข้างในมีนกอะไร และมากน้อยขนาดไหนมาดูกัน Let's go เจอนกฮูกและ1 2เจอนกเงือกอีก1 2เจอนกแก้วอีก2ตัว
แล้วไงต่อ
แล้วก็มีนกนอนอีกตัวสองตัวตรงนี้นกนอน
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
เออ
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ อันนี้นกวะ ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่นก
เฮ้ยเพื่อนนกแก้ว
ไหน
นี่
นกแก้วแล้วนกแก้วอีกตัวนึงแล้ว
<laughs> นกแก้วพลาสติก
โอ้ยเพิ่งกลัว อุ้ยนกยุงสีทอง
ไหน
นี่คือกรงสำหรับนกยุงสีทอง กลัวผีเสื้อ
เปิดวอลปีเตอร์จริง
นู่นหนึ่ง โน มันคือกรงนกจริงๆแหละมันไม่มีนก
<laughs> มันเป็นกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
แต่ไม่มีนกมีนี่ นกสีทอง
แค่นี้
เมื่อกี้เห็นตรงนั้นตัวหนึ่ง
นกอะไร
นกยูงอินเดียตรงนี้ก็กลายเป็นกรงนกที่มีใส่คนไว้2คน
หมดแล้ว คนไหน
คือเพิ่นก็ไม่เข้าใจว่าเขาคุมอะไร ดูดิ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเชื่อม มันมีช่องโหว่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยทำตัวเป็น full stack developer หาบั๊กแล้วจะไม่พูดอะไรก็คือปล่อยให้กล้องมันรันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไปตามหานกกันดีกว่าปะในกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียไหนๆแล้วก็เข้ามาละ
อ่ะไป อ่ะแล้วยังไงต่อ
นี่มีร่องรอยของการมีนกอยู่ นี่มีร่องรอยตามหานกเราตามหา
มีร่องรอยโอเค
เราต้องเจอมันสักวัน
นั่นไง นกยูงอ่ะ นกยูงเต็มเลย
ไหน
เต็มเลยนู่น ที่กูชี้ไปเรื่อยมันไม่มีหรอก <laughs> กูไม่เห็นนกเลยอ่ะทำไมพี่จองพี่คันแล่นเข้ามาเขาเห็นนกวะกูหานกไม่เจอ เฮ้ยนู่นมันเดินไปทางนู้นได้เพื่อนมันเดินไปทางนู้น น่ะที่พี่เขามา หรือพี่คนนั้นคือนก
ไม่ใช่
ไม่มีนกเลยกูหานกไม่เจอ <laughs> แต่กรงใหญ่จริงกรงใหญ่แบบ ใหญ่อะใหญ่เลยอะ
ระวังสะดุดนะ
ได้ไป เรื่อยเปื่อยละเรื่อยเปื่อยละตอนนี้
นก
นกอยู่ไหนอะมีนกยุง
ตัวเดียว
หรือมันนอนวะตอนนี้มันนอนอยู่มันร้อนเปล่าไม่รู้ ไปเถอะไปอะไรนะ
ซาปีไหนชื่อไทยซาปีไหนเอ้ยชาปีไหน
ก็ชื่อไทย
ชื่อไทยชาปีไหน
แล้วนกชื่ออะไร
Nicobar pigeon เป็นนก introvert ก็คือชอบอาศัยหากินตัวเดียวหรือเป็นคู่แค่ฝูงเล็กๆ <laughs> มีแค่นั้น
เขาเขียนชื่อวิทยาศาสตร์ถูกไหม
เขียนถูก
ต้องตัวเอียงตัวใหญ่
ต้องตัวหน้าตัวใหญ่ตัวเอียงแล้วเว้นวรรค
อันนี้ถูกต้อง
ตัวหลังเป็นตัวเล็กถูกต้อง
ทำไมถึงชอบไปว่าเขาเรื่องนี้
มันมีวิธีการเขียนที่เฉพาะเจาะจง
มีนกอะไรอีกมีนกอะไรอีก
มีนกกระแตแต้แวด
มันเป็นไง
ตัวนี้พฤติกรรมว่ายน้ำเก่งเร็วแต่ไม่ค่อยว่าย
<laughs> แล้วยังไงต่อ
วิ่งเก่งเฉพาะในที่ที่แฉะมีน้ำ
เฮ้ยแต่วิ่งไม่ค่อยว่ายไม่ค่อยว่ายน้ำแล้วก็ไม่ค่อยบินด้วย
ขณะบินจะต้องร้องเสียงแต่แต้แวด
เราร้องยังไง
ร้องตอนกลางคืน
<laughs>
โอ้ยตลกอ่ะ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นกกวัก
ปักนี่คือยังไง
เมื่อเดินห่างจะยก กระตุกไปมาใช้ปากซ้ายตามโคลนหรือพื้นตื้นๆ
นี่ข้อมูลคือเพลินแบบรู้มาเองเลยใช่ป่ะแบบชอบ
รู้มาเอง
<laughs> รู้มาเอง เอาให้หมดเอาให้หมดไหนๆก็ครึ่งทางละครึ่งทาง
อีกตัว นกอีโก
อีโกง <laughs> อ่านไม่ออกอีก
อีโก
<laughs> มีอ่านอยู่
อ่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนอกจากจะเป็นนก sniper นะชอบหลบตัวซ่อนอยู่ตามกอหญ้าเมื่อเวลาเดินจะ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> เวลาเดินจะยกเท้า
<laughs> แล้วปกติเดินลากเท้าเหรอเราพวกเราเดินลากเท้า
นี่เมื่อเวลาเดินจะยกเท้านิ้วทั้งหมดจะงอเข้าหากันเวลายกมันจะยกอีก
<laughs> เอาไปไป
ตัวต่อมานกอีลุมหรือ water cock
<laughs>
อันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
เอาไปต่อไป
อันนี้ไม่ชอบอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมีแค่นั้น นกช้อนหางยาวแต่ทั้งหมดนี้ยังหาไม่ได้ในกรงนี้เลยนะ
มีนี่ไงนกช้องหายาวก็ไอ้อันเมื่อกี้ไงที่
อ๋อไอหัวดำๆนั่นไงนกช้อนหางยาวอันนี้เป็นนก
เออ
extrovert ชอบอยู่เป็นฝูงเป็นนกเงียบปกติเป็นนกเงียบ
เงียบ
ไม่ชอบส่งเสียง
แต่ถ้าอยู่แต่อยู่เป็นฝูง
อยู่เป็นฝูงแต่ไม่คุยกัน
เป็น introvert หมู่
introvert หมู่
<laughs>
อีตัวแรกเป็น introvert แบบที่อยู่คนเดียว
อ๋อ ตอนนี้กลับมาที่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้ว และนี่คือเค้กปลาช่อนนะ
เราได้มันมาแล้ว
เค้กปลาช่อนของสิงห์บุรีใช่ป่าวะ
ของสิงห์บุรีสิงห์บุรี
เกศลาเกศลา
<laughs> เกษราเค้กปลาช่อนเจ้าแรกในโลก นอกจากว่าเขาจะเป็นรูปปลาช่อนแล้วเขาบอกเขาใส่เนื้อปลาช่อนไปด้วย ที่ร้านมันจะมีปลาช่อนเล็กกับปลาช่อนใหญ่ราคาต่างกัน100เราเลยเอาอันเล็กมาลองก่อนถ้าอร่อยค่อยขับไปซื้อใหม่แล้วกัน
ลองก่อน ใช่เพราะว่าขับง่ายๆเพลินขับกลับมาเมื่อกี้ตอนไอ้เหี้ยกลับมาแม่งกูอยู่ๆกูงานเข้ากูงงเลยตอนแรกว่าเป็นงานของบ๊อบแล้วแบบ บ๊อบก็ไปรับมาแล้วนะแล้วกูก็แบบเหี้ยสุดท้ายเป็นของกูเหรอแล้วกูไม่ได้รับมาแล้วกูโอ้โหกูจะทำได้ไหมเนี่ยขอบ่นนะกูแบบแล้วกูปวดหัวเลยแล้วกูตึงวืบขึ้นมาเลยนะกูยังนั่งแก้อยู่สักพักเลยนั่งเช็คอยู่โน่นนี่นั่นแล้วก็เพลินชวนมารีวิวก็เลยมารีวิวก่อนนี่ตอนนี้เพลินแกะออกมาแล้ว
แกะออกมาแล้วซีลเป็นแบบเป็นตัวปลาเลยอะแล้วกับแยม
เป็นแบบนี้
สับปะรดเขาบอกใส่เนื้อปลาตั้ง 15% นะ
รีวิวซิรีวิว
ขนมเค้กอะ
<laughs>
เหมือน butter cake ปกติที่เนื้อแห้งๆหน่อยหวานๆ
แล้ว ไม่เห็นมีปลา ไม่หนึบเหมือนปลาช่อนเมื่อวานที่กิน
ไม่รู้สึกว่าได้กินปลา
แต่มันเป็นรูปปลานะ
มันเป็นรูปปลาใส่เนื้อปลาตั้ง 15%
แล้วแยมเขาเป็นไงบ้าง
ไม่ใส่น้อยเกินไปมั้ง
ไม่หวานหรอ
หวานจิหวานมันหวานด้วยแป้งอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กลิ่นแยม
ดูอะไรอ่ะ
ดูว่ามีเนื้อปลาอยู่ตรงไหน
มันไม่ได้กลิ่นปลาด้วยปะ อ้าว
มันกลิ่นเนยนมอ่ะ กลิ่นเค้กปกติ
ไหนมาลองสิ มันจะเป็นยังไงนี่ตัดหัวเลยนี่
แต่มันเหมือนมีเศษอะไรอยู่แต่มัน
ไอเศษนั่นคือปลาปะวะ มันเหมือนขนมปกติเลย เค้กปกติเลยแต่ว่าถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยมันอยู่ในโหมดของเค้กอร่อยแต่ว่าตัวแยมกูไม่ได้ชิมอ่ะ ไหนขอชิมแยมเปล่าๆดิ
แยมเป็นน้ำสีเหลือง
อ๋อแยมหวานๆเฉย แยมหวานๆเปรี้ยวๆนะแต่ว่ามันก็เป็นของดีนะของดีของจังหวัดก็ไปลองกันได้นะประมาณนี้
เป็นกิมมิค
เป็นกิมมิคที่ดีซื้อฝากกูว่าซื้อฝากนี่แจ่มเลยซื้อฝากมึงจะได้ความแบบเฮ้ยมันมีเค้กปลาช่อนด้วยเหรอแต่พอไปกินเออใช่มันเหมือนเค้กปกติเลย <laughs> ประมาณนั้น อ่ะโอเคเดี๋ยว กินเค้กปลาช่อนแล้วเดี๋ยวกูไปดูงานต่อก่อนโอเค มายังไม่จบเพลินเปิดกล่องขึ้นมาแล้วเพลินก็เลยแบบ
เออ
อยากรู้ว่าทำไมมันถึงแบบเป็นกิมมิกอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เพิ่นว่ามันต้องมี story สี่แล้ว story มันจะต้องเขาเรียกอะไรขายของผ่าน story อ่ะแล้วก็เลยพลิกกล่องมามันก็มีประวัติขนมเค้กปลาช่อน
อืม อืม
ไอ้เค้กปลาช่อนที่เราเห็นเนี่ยมาจากที่มามันมาจากว่าปีนั้นจังหวัดสิงห์บุรีครบ100 ปีที่เกิดจังหวัดขึ้นมา
อืม
แล้วไอ้พอ100 ปีปุ๊บอะเขาก็แบบเหมือนจัดงานกินปลาช่อนอะ
อืม
เทศกาลกินปลาเป็นครั้งแรก
อืม
ทีนี้เขาจะทำยังไงเพื่อประชาสัมพันธ์เหมือนเขาก็จัดงานประกวดว่าผลิตภัณฑ์อาหารที่ใช้ปลาช่อนแม่ลาเป็นส่วนประกอบ
อืม
แล้วร้านของคุณเกษราเนี่ยเขาก็เหมือนเข้าร่วม
อืม
แล้วก็ได้ประยุกต์เอาเนื้อปลาช่อนแม่ลามาทำเป็นเค้กโดยการเหมือนผ่านกระบวนการกรรมวิธีดับคาวอะไรออกมานู่นนี่นั่นอ่ะจนออกมาเป็นเค้กแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าพอเอาปลาช่อนมาทำอ่ะดับคาวแล้วมันจะมีลักษณะคล้ายเนื้อมะพร้าว
อ่า อืม
เหมือนที่เรากินแล้วเรารู้สึกกรึบๆนิดนึงแล้วก็มีรสชาติหวานเล็กน้อยก็เลยใส่ขนมเค้กได้นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาแล้วนอกจากมันจะเหมือนการโฆษณาเขามากเกินไปเนาะแต่ว่าพอเราเดินเข้าไปในร้านเราก็เห็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แบบทำมาจากปลาช่อนมากเลยเต็มไปหมดก็นอกจากนี้
ที่มันดึบๆเมื่อกี้ อ่า อืม น้ำพริกอะไรอะไรก็มีเต็ม
น้ำพริกมันปกติแล้วมีไอติมปลาช่อนที่เราไม่ได้กินเราลืมกินแล้วก็แบบว่าคุกกี้ปลาช่อนขนมเปี๊ยะก้างปลาช่อนเนี้ยถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็น่าสนใจดีนะที่จอดรถดีมีที่ชาร์จไฟด้วย
อ่าใช่ใช่ อืม อืม
นั่นแหละอย่าลืมแวะไปชิมครั้งหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
น่าเอาซื้อของฝากให้คนอื่น โอเค
ใช่บ๊ายบาย
นั่งทำงานไปจนเหนื่อยนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไว้ทำพรุ่งนี้นะแล้วก็นั่งเล่นเกมไปยาวๆจนเพลินคิดว่านี่กูนั่งทำงานหรือนั่งตัดงานอยู่ <laughs> จริงๆกูเล่นเกมไอ้โพลีบิทแหละกลับมาเล่นโพลีบิทแล้วก็ยิงยาวเลยยังไงก็มาจะลาจากกันไปตรงนี้นะวันนี้เดี๋ยวไปตัดคลิปจะได้รีบนอนนะพักผ่อนอะไรยังไม่ได้อาบน้ำเลยขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้นะอย่าลืมรักษาสุขภาพมีความสุขกันมากๆนะจ๊ะไปแล้ว <sighs> ขอให้สนุกกับ vlog วันนี้ครับสวัสดีจ้าครับ